Mark Ruffalo ผู้รับบท Bruce Banner หรือ Hulk ในจักรวาลภาพยนตร์ Marvel M C U ได้ออกมาเปิดเผยระหว่างให้สัมภาษณ์ล่าสุดว่า สิทธิ์ในการสร้างภาพยนตร์เดี่ยวของ Hulk ยังคงอยู่ในมือของ Universal Pictures ไม่ใช่ Marvel Studios อย่างที่หลายคนเข้าใจ Mark Ruffalo กล่าวว่า ใช่ ผมอยากมีหนังเดี่ยวของ Hulk มากนะ ผมก็ไม่แน่ใจว่าคุณรู้เบื้องหลังทั้งหมดหรือเปล่า แต่ตัวละครนี้ไม่ได้เป็นของ Marvel Studios จริง ๆ มันเป็นของ Universal ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะเกิดขึ้นจริงไหม เราคุยกันตลอดว่าจะทำอะไรกับมันต่อไปดี คำพูดของ Ruffalo ยืนยันอีกครั้งถึงประเด็นที่แฟน ๆ สงสัยมานานว่า ทำไม Hulk ถึงไม่มีภาพยนตร์เดี่ยวภายใต้การสร้างของ Marvel Studios มานานนับตั้งแต่ The Incredible Hulk สองพันแปด ซึ่งเป็นผลงานระหว่าง Marvel และ Universal ในช่วงก่อนที่ Marvel จะถูกรวมเข้าสู่ Disney แม้ Ruffalo จะปรากฏตัวในหลายภาพยนตร์ของ M C U เช่น The Avengers Thor Ragnarok และ Avengers Endgame แต่แฟน ๆ ยังคงรอคอยว่า เมื่อไหร่ ยักษ์เขียวจะได้กลับมาเป็นพระเอกเต็มตัวอีกครั้ง อย่างไรก็ตาม จนกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องสิทธิ์ในอนาคต โอกาสที่เราจะได้เห็นหนังเดี่ยวของ Hulk จาก Marvel Studios ก็ยังคงเป็นเพียงความหวังที่ต้องรอต่อไป